โอ้ เห็นตัวแล้วเนาะจะเป็นเห็นตัวยากเนาะคนเนาะ
เอา
สวัสดีสวีดัต
คนดังเนาะเพิ่นก็เสียงไว้แล้วเนาะ
คนดังคนดัง ผู้ใดหาฟืน
ฮะ
ผู้ใดหาฟืน
คนละดังอันนั้นดังไฟ
หมอคนละดังโอ้ดังไฟ
ปั๊บจักบาทจะได้เลย
เอา เงินขวัญถุงจากพี่นิพนธ์อุบลชาแนลว่าให้อาจารย์แม็กกี้ขวัญถุง100 บาท
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณอะไร
นะครับขอบคุณครับพี่เด้อกองอยู่ตั้งพี่เด้อกองอยู่ตั้งก่อยพี่
อ้าว เอาตี
ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่เขาจะเห็นตัวเดี๋ยวมาแรงสิขึ้นไปยามอยู่ดอก
พูดหลายๆ โอเคโอเค
ช่วงเรียนคีย์บอร์ดพี่น้องเพิ่นว่าไทยอาจารย์แม็กกี้เรียนคีย์บอร์ดให้เบิ่งเด้อเพิ่นว่าเนาะมาแรงพอกันทั้งงาน
ได้ได้ได้ครับไม่มีปัญหาได้พอกันพอกันทั้งหาก
อาบน้ำมาที่คือหอมเถอะ
ว้ายธรรมดาเนาะเขาอาบทุกวันอาบทุกวัน
ใส่ซอคอจักบาทเลยคือหอมเถอะวะ
ว้าย
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้นะครับเดี๋ยวสิป้าเลาะแจกเงินขวัญถุงพระเอกนางเอกนะครับให้อาจารย์แม็กกี้แล้วโอเคครับขอบคุณพี่นิพนธ์อุบลชาแนลครับเงินขวัญถุงให้อาจารย์แม็กกี้ขอบคุณครับผมไป จวด ครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเลี้ยงครับสวัสดียามมื้อเลี้ยงครับวันนี้อาจารย์หลอยขออนุญาตเป็นตัวแทน นะครับให้พี่นิพนธ์อุบลชาแนล นะครับเพิ่น โอนเงินมาเป็นกำลังนำใจให้ทีมงานเฮานะครับ เนื่องในปีใหม่เพิ่นว่าเพิ่นให้อาจารย์หลอยรอแจกให้ผู้ละร้อยผู้ละร้อยนะครับเดี๋ยวอาจารย์หลอยสิรอแจกว่ามีผู้ใดเนี่ยนะครับขอบพระคุณอีกเทื่อนึงเด้อพี่นิพนธ์อุบลชาแนลนะครับขออนุญาตเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะ ประมาณ600-700นี่ล่ะเพิ่นโอนมาให้ผู้ละร้อยเพิ่นว่านะครับเป็นขวัญกำลังใจปีใหม่นะครับเดี๋ยวอาจารย์หลอยสิรอแจกให้พี่น้องมาคลิปนี้ไปเบิ่งน้ำกัน นะครับ ผู้ใดแน่ ที่มีรายชื่อนะครับ ผู้ละร้อยเพิ่นว่านะครับเอาเดี๋ยวสิรอแจกให้เพิ่นก่อน นะครับ เวทีเราตอนนี้นะครับกำลัง ขึ้นโครงขึ้นอะไร ใกล้แล้วนะครับ จารย์แม็กกี้นอนอยู่ในรถนี่ครับนี่ จารย์แม็กกี้ก็มีอยู่แต่ว่าห่างไงเพิ่นนอนซะก่อนพักผ่อนซะก่อนนะครับนอนในรถพยาบาล นะครับไปตามหา สำหรับท่านที่มีรายชื่อ นะครับ แม่มาอย่างนอกบาดนี่เนาะ มาอย่างเนี่ย พักกันไปไหนเนาะ พักกันไปทางไหนเนี่ย ก็ได้รถซาเล้งดีแท้
มาเที่ยวงานค่ะ
โอ้มาเที่ยวงาน เอาไปจวดจวด <laughs> น้องไฮ ครับผมน้องน้ำตาลนะครับ ไป เดี๋ยวนำหา ไล่ซื้อตามไล่ซื้อเพิ่นก่อนปีนี้เพิ่นว่าฝากให้ผู้ละร้อยผู้ละร้อยนะครับเป็น อันของขวัญปีใหม่นะครับ
มาดู
เอาผู้ใดนี่ มาเต้นบ่นี่เต้นหรือของเซาใส่บังดูน้องนิด บาดเป็นแถวเลยไหม เอา น้าหมาเต้นบ่ บาดเต้นไปจิ้มจีมกันเลยไปน้องเต้นนะครับ นี่ผู้กลางเต้นน้องนิดซี่นี่ผู้กลางเต้นนี่ ใช้รถจอดใช้ละพอ
ครับ
นะครับ
จอดเรียงรายอยู่ครับ
จอดบนบ่ ปล่อยว่าจอดบนเราก็ขนของกันมาเอา พอจะได้เมื่อเขมราฐ
เมื่อบ้าน
มันจังสิออกง่าย ก็แต่มันสิเข้ามานี่มันสิน่านได้ออก
ไปนอนบ้านแล้วก็รอตีรถยาวไปพุ่นเลยบ่ครับ
ถ้าว่างก็แวะไปเล่นที่บ้านหน่อยว่าจะตั้งแคมปิ้งกัน ค่ำ
เมื่อใดครับ
นี่เขมราฐ
เมื่อใด
มืออื่นไหมมืออื่นนะมืออื่นนะมือแรงไหมเขาเลิกนี่ไปเขากับเมื่อบ้านมันบ่ล่ะ มื้อเช้าแต่พอยามมื้อแลงเขาก็ตั้งแคมปิ้งกัน
ไม่ว่า
ป้าดโธ่พระเอกต่อโชค เอาแม่ค้าเพิ่นก็ได้เขามาอยู่นี่ เขามาได้ครับแม่ค้า
ก็ยังว่ามา
ยายพวงกำลังจัดร้านครับพี่น้องครับนี่แหละมองฝากท้องฝากใส่ทีมงาน
ว่าสิซื้อ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบ่ขายเลยบ่ได้ซื้อซ้ำ
อ้าวเฮ็ดหยังมาเนี่ย
ฮะ
เสียหยังมาเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ขายแล้ว
ว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวแห้งเพิ่นบ่ขายก๋วยเตี๋ยวซั่นนี่แล้วบ่ได้ซื้อ้ซอยซ้ำ
โอ
ประเทศไทยอยู่เขาบันหดน้ำซ้ำมันเรียกว่าแห้ง
โอ้แน่จังซั่นแล้ว
ได้ปะ
เส้นเล็กน้ำตกแม่ถ้วยหนึ่ง
อ้าว ยังก็
เส้นเล็กน้ำตก
เดี๋ยวไปเขาไปเว้าใกล้ๆเรา
เส้นเล็กน้ำตกถ้วยหนึ่งแม่
<laughs> อย่ามากวนกูเด้อเราอะ
ก็รอใช่ไหม
เอามายังบัดนี่ ชื่นส้มกันเองสิบัดนี่โอ้พระเอกเล็กเมื่อคืนนี่หมานปังๆเลยพระเอกเล็กนะครับปังๆเลยครับเด้อบ้านฮัก แน่แฟนคลับ FC แน่นะครับบ้านพระเอกเล็กเมื่อคืนนี่ ปีใหม่ปีละเทื่อเนาะ
แม่นปีละเทื่อ
ปีละเทื่อนะครับ
ปีนี้ได้เจ้าภาพเข้ามาหลายๆเด้อพลพขอบคุณคร
โดนเทื่อ
ทีมงานพัระเอกกำลังไล่สดกันสนั่นอยู่ครับถ่ายรูปนะ1
บ
2โอเคขอบคุณค่ะ
อยู่รัตนบุรีเพิ่นจะแวะขึ้นเวทีมวยบ่
รถผู้ใดเดี๋ยวน้องก้อนบ่นี่ ฮัลโหล เดี๋ยวเอาเงินไหนก่อนมันเห็นคนแรกละพี่นิพนธ์อุบลชาแนลฝากให้นะน้อง นางเอกอ้อนบ่100คนว่าเป็นขวัญถุงปีใหม่
วันทูไม่อ๋อขอบคุณค่ะ
ขวัญถุงปีใหม่
พ่อเพียงเนี่ยก็สิบ่ลงรถกล้องหลายพวกก็เลยอยากลง
บ่
ไม่มีรายชื่อตกหล่นเหรอคะ
ผู้ใดนั่น
สตางค์ค่ะ
โอ้น้องสตางค์ก็มาด้วย
เผื่อมีรายชื่อตกหล่น้ไง
โอ ยไล่ซื้อน้องสตางค์คือบ่เห็นในโผเนาะ
อย่า อย่าขอบคุณเงินขวัญถุงนะคะ
เอาทักทายมาน้ำก้นก็ได้เด้อน้องสตางค์มาท่านใด ขอบคุณครับพี่นิพนธ์อุบลชาแนลนะครับผม
สาย
ครับ
กล้องหลายก็เลยบ่กล้าลง
หน้าสดมันบ่โอ้หน้าสดบ่กล้าลงว่า
จ้า
เตะเตะเตะ นี่ละเต้นข่อย แวะมาเล่นน้ำกันได้อยู่กับเสียออก
จมรัดมานี่บ่ครับ
นี่แมงยางลัดมานี่เลย บาดนี้มาเมื่อเก็บเต้นไปขึ้นรถเปิดอาลาด ออดเก็บมาลาดถ้าว่างแวะไปเที่ยวบ้าน
โอเคครับครับผม
เดี๋ยวอาจจะส่ง GPS ให้ทักหาส่วนตัวทักแชท
ครับผม
เพราะว่าจะทำเป็นแคมปิ้ง
ค่อยว่ากันครับ
ทำเป็นแคมปิ้งร้องเพลงกันเอาเฟื่องก่อนมาเลี้ยงกันแล้วก็เฮ็ดเป็นแคมปิ้งนะ หาปลาหมึกหาหยังมาปิ้งย่างกันซอยจุ
ค่อยว่ากันครับ
นะครับ มืออื่นย่ำมือเลี้ยงบาดในเฮา แคมปิ้งแล้ว อาจจะดึกเฮากัดนอนบ่ได้ตื่นขึ้นจักโมงเขาจังออกไปจังสิแม่มันกัดพอดีล่ะเดินทางยามมื้อเลี้ยงฮอดพุ่นพอดี โอเคไปรอหาต่อมีไผอีกบัดนี่ พระเอกตุ้ม พระเอกตุ้มพระเอกอุเทนนะครับไปนำหาก่อนพี่น้อง นะครับยางมาตั้งเบิงตั้งหน้าเวทีตู้ลำโพงกำลังเอาขึ้นครับพี่น้อง ตุ้มตู้กำลังขึ้นตู้ลำโพงครับอเมเจอร์เอาอาจารย์อุเทน สวัสดีครับ ขวัญถุงปีใหม่ ขวัญถุงปีใหม่จากพี่นิพนธ์อุบลชาแนล อาจารย์อุเทน100ครับพี่นิพนธ์ครับ
ขอบคุณครับ
ขวัญถุงปีใหม่พระเอกตุ้มอยู่ไหนเห็นมั้ย
นอนนอน แขนเปนอน
บ่โอเค
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเพื่อร่ำรวยด้วยครับ
พี่นิพนธ์อุบลชาแนลนะครับ
พี่นิพนธ์อุบลชาแนลนะครับร่ำรวยร่ำรวยโชคดีปีใหม่ครับสุขภาพแข็งแรงครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะครับตู้ลำโพงกำลังขึ้นพี่น้องครับตอนนี้สดๆนะครับ อเมเจอร์ของเรานะครับ ตู้เสียงกลาง มีผู้ใดอีกนอบัดนี้นำหาอีกก่อน มีนางเอกหนูบน100นางเอกอุ้ม100แม็กกี้ ออแม็กกี้ออแม็กกี้พระเอกตุ้มนางเอกหนูบน นางเอกอุ้ม อุเทน แล้วก็อ้อน ไปแล้ว ไปแล้วประมาณ6นับเบิ้งอยู่นี่ นะครับ แล้วพระเอกตุ้ม น้องหนูบน น้องไฮโอ้พ่อแม่น พระเอกตุ้มน้องหนูบนน้องอุ้ม แม็กกี้นะครับเหลือ4คนคนละ100นะครับเงินขวัญถุงจากพี่นิพนธ์อุบลชาแนลเดี๋ยวอาจารย์ร้อยสีน้ำหาก่อน นะครับ เฮล ใส่พระเอกตุ้มนั่นอยู่ใส่
ไอ้ตุ้มพูดครับย่างไปหลังเมียมเด้อ
โอ้หลังเมียมเลย
เอาอีหลีเนี่ย
โอเคเราย่างไปหาสัน เราย่างไปหาพระเอกตุ้มก่อนพี่น้องโอเค เห็นแล้วครับน้องหนูบนน้องอุ้มเด้บัตรเนี่ย
เหลือน้องอุ้มนะคะน้องอุ้มน่าจะเดินทางมายังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ใช่
พี่นิพนธ์อุบลชาแนลฝาก ขวัญถุงปีใหม่ให้คนละ100คนละ100กับน้องอุ้มฝากหน่อยเด้อฝากน้องอุ้มด้วยครับขวัญถุงจากพี่นิพนธ์อุบลชาแนล
ขอบคุณพี่นิพนธ์สวัสดีปีใหม่พี่นิพนธ์ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ
นึกว่ามากนะครับน้องอุ้ม ก็เลยว่าย่างมาหาอยู่รถพี่น้อง
มื้อนี้มื้อเช้าติดธุระค่ะกลับไปส่งแม่
อ๋อโอเคครับโอเคครับโอเคครับ บาดนี้ก็จะได้ให้น้องเขาพักผ่อนแต่งตัวโอเคครับฝากให้น้องอุ้มด้วยขอบคุณค่ะ พี่นิพนธ์อุบลชาแนลครับ นางเอกทั้งสองนางเอกนะครับ นี่ดี จานตุ้ม ขวัญถุงปีใหม่จากพี่นิพนธ์อุบลชาแนล100คะแนน
ขอบคุณครับขอบคุณพี่นิพนธ์มากนะครับ
จวดจวดทอดทอดตายายพวงจมแล้วพี่นิพนธ์เชฟพวงจมแล้วพี่นิพนธ์เลย โอเคครับ ขอบคุณครับเอาคลิปนี้ก็เอาซับนี่ละพี่น้องนะครับให้ เป็นสะพานให้เพื่อนนะครับหลายๆท่านของทีมงานหมอลำเพชรลำเพื่อนผู้บ่ได้ก็อย่าน้อยใจเด้อนะครับผู้ใดก็เอาถือว่าเป็นขวัญถุงนะครับจากแฟนคลับ FC พี่นิพนธ์อุบลชาแนลครับขอบคุณครับยังก็ใหญ่
เพราะได้ค่ากาแฟขับรถตันดอกเมียบ้าน
เจ้าพ่อไปพักแรมน้องข่อยติตั้งแคมป์ไหมอยู่บ้านข่อยไหม
เมื่ออยู่
โอ้เสียดายเด้จานตุ้มก็เราบ่ขับรถใกล้อยู่สิว่าสิพาเมื่อกินของปลาอยู่บ้าน
จังหวะ
เฮ็ดไก่อบฟางสนอกว่า ตั้งแคมป์เฮ็ดแคมปิ้งกันมื้อแลงซะเด้ แลงมื้ออื่นบ่แม่นแลงมื้อนี้ดอก
แคมปิ้ง
อ๋อปะงวง จีหนังแน่เฮ็ดไก่อบฟางแน่น่ะ เราส่วนเสียออก เพราะอันบ่แม่นส่วนของเสียออกเราไปนํอยู่แล้วเราไปนำข่อยอยู่แล้วส่วนยายพวงส่วนยายดอนยายดอนกับบ่ว่างยายพวงกับผู้เฒ่า จานตุ้มก็ครับหกล้อ นะครับ ก็จะเอาผู้ใดว่างจักไปมื้ออื่น มื้ออื่นยามมื้อแลงจัดแคมปิ้งอยู่บ้านจัดร้อยมื้อฮื้อจังออกเดินทาง ป๊าดคือเสียงดังเป็นแดนเซอร์นะครับ อ้าวโอเคครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณปีใหม่นะครับผมเงินขวัญถุงนะครับ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
จ้าพี่นิพนธ์อุบลชาแนลนะครับ